เรื่องราวของตำรวจชั้นผู้น้อยที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นจนวันหนึ่งเขาเนี่ยก็เกิดสงสารสาวเสิร์ฟเลยรับปากว่าถ้าเขาเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งเขานั้นจะมาแบ่งให้เธอครึ่งหนึ่งซึ่งโชคนั้นก็เข้าข้างเพราะเขาเนี่ยดันถูกลอตเตอรี่จริงๆและด้วยความใจบุญสุนทานอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาหมดตัวได้หรือไม่ในภาพยนตร์เรื่อง It Could Happen to You โชคอาจเป็นของคุณ แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับชาลีนายตำรวจสายตรวจที่เขานั้นขึ้นชื่อว่าเป็นคนใจดีและมีเมตตาสุดๆและเขานั้นก็จะมีคู่หูที่ชื่อว่าโบทำงานเป็นคู่หูถึงไหนถึงกันส่วนภรรยาของชาลีเธอนั้นก็มีชื่อว่าเมเรียลเป็นช่างทำผมที่ฝันอยากจะโบยบินไปให้ไกลจากเมืองนี้เธอเลยชอบซื้อลอตเตอรี่เป็นชีวิตจิตใจเวลาฝันเห็นอะไรเข้าเนี่ยก็จะมาตีเป็นตัวเลขไปหมดจนวันนั้นชาลีนั้นก็ต้องมาต่อแถวซื้อลอตเตอรี่ให้เธอ ต่อมาเราเนี่ยก็จะได้เจอกับสาวเสิร์ฟคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอีวอนที่วันนี้เธอนั้นต้องมาขึ้นศาลเพราะสามีเก่าของเธอเนี่ยติดหนี้ธนาคารไว้เพียบเลยซึ่งเธอนั้นก็พยายามต่อรองเพราะมันเนี่ยไม่ใช่หนี้ที่เธอสร้างแต่ศาลที่เห็นว่าเธอยังไม่หย่าก็เลยต้องให้ใช้หนี้ร่วมกันจนเธอนั้นก็ต้องบอกตรงๆว่าเธอนั้นอยากหย่าใจจะขาดแต่เธอเนี่ยไม่มีเงินที่จะทำเรื่องขอหย่าและเล่าจนหมดเปลือกว่าสามีเก่าของเธอเนี่ยก่อเธอจนหมดตัวเธอเลยต้องกลายมาเป็นสาวเสิร์ฟหาเงินใช้หนี้ซึ่งศาลที่ฟังจบนั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยประทับตาว่าเธอเนี่ยเป็นบุคคลล้มละลาย จากนั้นอีวอนนั้นก็มาทำงานที่คาเฟ่แต่เธอที่มาสายเนี่ยก็โดนเจ้านายดุด่าอย่างเสียงดังแถมโดนใช้อย่างกับขี้ข้าซึ่งในร้านนี้เนี่ยก็มีชาลีกับเพื่อนนั่งอยู่พอดีและเขาที่เห็นเธอโดนเจ้านายดุเนี่ยก็เลยหยอดมุกทำให้เธอนี่ยิ้มออกมาซึ่งพอเช็คบิลเนี่ยเขานั้นก็จะหาทิปให้เธอแต่ว่าเงินในกระเป๋าเขาเนี่ยกลับไม่มีสักบาทมีแต่ลอตเตอรี่อยู่ใบเดียวเขาที่รู้สึกไม่ดีเนี่ยก็เลยถามชื่อเธอไว้และบอกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อไหร่เขาเนี่ยจะแบ่งให้เธอครึ่งหนึ่งซึ่งเธอที่ฟังนั้นก็เฉยๆไม่ได้จริงจังอะไร ในคืนนั้นเพื่อนของอีวอนนั้นก็มาหาที่ห้องแต่เธอที่ไม่มีเงินเนี่ยก็ไม่มีอาหารดีๆให้เพื่อนกินได้แต่นั่งตัดพ้อที่กลายเป็นคนล้มละลายอย่างนี้ส่วนชาลีเขานั้นก็มาสอนเด็กๆในชุมชนเล่นเบสบอลแต่เมียของเขาเนี่ยก็ตะโกนให้เขาเนี่ยขึ้นห้องและเธอที่ดูทีวีจนอินเนี่ยก็อยากจะไปเสริมหน้าอกให้บึมๆซึ่งหลังละครจบเมเรียวนั้นก็นั่งลุ้นหวยต่อเลยแต่พอเห็นว่าเลขที่ซื้อมาเนี่ยมันผิดเธอนั้นก็รีบโวยวายบอกว่าเธอเนี่ยอยากได้เลขวันครบรอบแต่งงานวันที่27แต่เขาเนี่ยดันไปซื้อเลข26แต่ในตอนนั้นเนี่ยทีวีก็ประกาศรางวัลที่1ซึ่งเลขที่ออกเนี่ยมันก็ตรงตามที่ชาลีซื้อมาเป๊ะๆทำให้เขานั้นถูกรางวัลที่1 1ใบเป็นจำนวนเงิน4ล้านเหรียญ หลังดีใจเสร็จเมเรียวนั้นก็ไม่พอใจที่ชาลีเนี่ยซื้อมาแค่ใบเดียวจนทำให้รางวัลใบอื่นเนี่ยต้องตกไปเป็นของคนอื่นชาลีที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เครียดเลยก่อนจะตัดสินใจสารภาพกับเมียว่าเขาเนี่ยเพิ่งสัญญากับสาวเสิร์ฟที่ไม่รู้จักว่าถ้าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาจะแบ่งเงินให้กับเธอครึ่งหนึ่งได้ยินอย่างนั้นแมเรียวเนี่ยก็โกรธจนหูดับด่าชาลีไฟแลบแถมสั่งให้เขาเนี่ยไปโกหกสาวเสิร์ฟและห้ามแบ่งเงินให้ใครเด็ดขาด เช้าวันต่อมาชาลีนั้นก็มาปรึกษาเพื่อนเรื่องของสาวเสิร์ฟเพื่อนที่ฟังนั้นก็ตอบนิ่งๆว่าเขาเนี่ยรู้ดีว่าสุดท้ายชาลีเนี่ยจะเลือกยังไง จากนั้นชาลีเนี่ยก็มาที่คาเฟ่และเขานั้นก็ได้เห็นว่าเธอน่ะดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีแถมเจ้านายนั้นก็โขกสับเธอจริงๆจนเธอนั้นต้องแอบเอาก้นบุหรี่ผสมใส่ในกาแฟให้เจ้านายกินและชาลีนั้นก็ได้ให้ของขวัญกับเธอที่เป็นสายคล้องแว่นเพราะเห็นว่าเธอเนี่ยชอบหาแว่นไม่เจอเธอที่ดีใจนั้นก็รีบไปอวดเพื่อนร่วมงานอย่างไวซึ่งเธอนั้นก็เล่าให้เขาฟังว่านี่เนี่ยเป็นของขวัญที่มีค่ากับเธอมากเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเธอลำบากสุดๆที่ต้องหาเงินเพื่อหย่ากับสามีและพอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเขานั้นก็ตัดสินใจถามเธอว่าระหว่างที่เขาเนี่ยจะให้ทิปเธอกับเงินครึ่งหนึ่งของรางวัลลอตเตอรี่เนี่ยเธอจะเลือกอะไรซึ่งเธอนั้นก็ลองตอบแบบขำๆว่าเธอเนี่ยก็ต้องเลือกรางวัลที่หนึ่งสิเขานั้นก็เลยบอกเธอไปว่าเขาเนี่ยจะให้ตามที่เธอเลือกและบอกเธอไปว่าเขาเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งและจะแบ่งเงินให้เธอเป็นจำนวน2ล้านเหรียญตามสัญญาซึ่งตอนแรกอีวอนนั้นก็ไม่เชื่อแต่พอเห็นว่าเขาจริงจังเธอนั้นก็ร้องลั่นด้วยความดีใจและยอมให้เจ้านายหักเงินเพื่อไปแจกไอศครีมลูกค้าฟรีส่วนโบที่เขาไม่เห็นเขานั้นก็ยิ้มเลยเพราะรู้ว่าชาลีเนี่ยเป็นคนรักษาคำพูดเสมอจากนั้นพอเมียของชาลีรู้เรื่องเข้าเธอนั้นก็ด่าชาลีแหกกระเจิงแต่เขานั้นก็ให้เธอมองโลกในแง่บวกบอกว่าแต่คนอื่นรู้ว่าเธอเนี่ยแบ่งเงินให้คนแปลกหน้าทุกคนก็จะมองว่าเธอเนี่ยมีหัวใจทองคำ พอวันรับเงินมาถึงเมเรียลนั้นก็โปรโมตตัวเองว่าเธอเนี่ยมีหัวใจทองคำแบ่งเงินรางวัลให้สาวเสิร์ฟที่เธอเนี่ยไม่เคยรู้จักมาก่อน และตั้งแต่นั้นข่าวของชาลีกับเมียที่แบ่งรางวัลที่หนึ่งก็โด่งดังไปทั่วเมืองแต่พอหลังจากรับเงินได้ไม่กี่วันเมเรียลนั้นก็ช็อปกระจายและพอเห็นว่าชาลีเนี่ยให้เงินขอทานเธอที่ไม่พอใจเนี่ยก็ดึงเงินกลับมาอย่างไวต่างจากอีวอนที่หลังจากได้เงินครึ่งหนึ่งเธอนั้นก็ยังใช้ชีวิตปกติฟุ่มเฟือยสุดก็แค่ซื้อถั่วราคาแพงมากินแค่นี้เนี่ยก็รู้สึกว่า happy สุดๆแต่ในตอนนั้นสามีเก่าของเธอนั้นก็โทรมาขอคืนดีและเธอที่ฟังเขาออดอ้อนนั้นก็นิ่งไปสักพักก่อนจะใจแข็งตัดสายทิ้งไป มาที่ชาลีเขานั้นก็มาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อและได้เห็นว่าคนในร้านเนี่ยยืนนิ่งกันแปลกๆเขาเลยเดินออกมาบอกโบว่าในร้านค้าเนี่ยต้องมีโจรมาปล้นแน่ๆเขาเลยสั่งให้เพื่อนเนี่ยทำเนียนเขียนใบสั่งที่หน้าร้านแล้วเขานั้นก็อ้อมไปที่ประตูหลังเพื่อจะจัดการกับคนร้ายแบบไม่ให้มันรู้ตัวและพอได้จังหวะเขานั้นก็ปากระป๋องอัดใส่หน้ามันและพอเห็นว่าโจรอีกคนนั้นกำลังจะยิงเขาเลยใช้ตัวเองวิ่งดันโจรจนทะลุออกกระจกร้านไปก่อนจะพบว่าตัวเองน่ะถูกยิงเข้าที่แขน หลังจากรักษาตัวเสร็จเขานั้นก็ได้รับเหรียญกล้าหาญทันทีซึ่งเขาดีใจดีนั้นก็ขอบริจาคเงินส่วนหนึ่งให้กองทุนตำรวจเมเรียลที่ได้ยินเนี่ยก็ถึงกับหน้าชาทันทีแต่ก็ต้องแอบเนียนทำเป็นใจสปอร์ต จากนั้นเมื่อชาลีเนี่ยกลับมาที่ห้องพักเขานั้นก็เห็นว่าเมียเนี่ยจัด renovate ห้องใหม่ให้อย่างหรูหราหมาเห่าซึ่งเขาที่เซ็งนั้นก็ออกมาเดินเล่นกับโบและยื่นตั๋วบาสเกตบอลให้เพื่อนไปดูฟรีๆในตอนนั้นพวกเขาเนี่ยก็เดินทางมาถึงคาเฟ่และได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยอีวอนเนี่ยเซ้งร้านนี้ไปเป็นของตัวเองเรียบร้อยแต่เขานั้นก็เลือกที่จะไม่เข้าไปทักทายเธอส่วนอีวอนขนาดว่าเธอเนี่ยกลายเป็นเจ้าของร้านเธอนั้นก็ยังคงทำทุกอย่างเองเหมือนเดิมและเธอนั้นก็มีโต๊ะสำหรับแบ่งปันอาหารให้คนยากไร้ได้มากินฟรีซึ่งเธอนั้นก็ตั้งชื่อโต๊ะนี้ตามชื่อของชาลีนั่นเอง หลายวันต่อมาเมเรียลนั้นก็ชวนชาลีมาลงเรือสำราญเพื่อที่เธอเนี่ยจะหา connection กับคนรวยๆแต่ชาลีที่อึดอัดนั้นก็เลยออกมาสูดอากาศและดันมองไปเห็นว่าอีวอนนั้นก็มาที่นี่เหมือนกันเขาเลยใจป้าลงเรือไปจ่ายค่าแท็กซี่ให้เธอแต่พอกลับมาอีกทีเรือนั้นก็แล่นไปแล้วทางสองนี่เป็นคนไม่เรื่องมากเนี่ยก็เลยมากินข้าวชิลที่ริมแม่น้ำพอเห็นว่าที่นี่นั้นมีงานแต่งเธอนั้นเลยเล่าเรื่องสามีเก่าของเธอให้เขาฟังไม่ต่างจากชาลีที่บอกว่าเมียของเขาเนี่ยไม่เคยถามเขาสักคำว่าเขาเนี่ยทำงานมาเหนื่อยบ้างหรือเปล่าซึ่งทั้งสองที่เข้าใจกันเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเปลี่ยนบรรยากาศโดยการไปเต้นรำด้วยกันแทน หลังจากเต้นรำเสร็จเขานั้นก็บอกกับเธอว่าถ้าวันไหนเนี่ยเธอต้องการเพื่อนเที่ยวอีกให้ชวนเขามาได้เลยซึ่งเธอนั้นก็ตกลงอย่างไวและจัดการนัดเขาไว้ล่วงหน้าทันที จากนั้นชาลีเนี่ยก็มารับเมียกลับบ้านและได้เห็นว่าเธอเนี่ยคุยกับเศรษฐีคนหนึ่งอย่างสนิทสนมส่งสายตาปิ๊งปิ๊งให้กันไม่หยุด จนหลายวันต่อมาชาลีนั้นก็มาเที่ยวกับอีวอนตามนัดก่อนจะพากันไปทำบุญด้วยการจ่ายค่าตั๋วรถไฟให้คนที่สถานีนั้นฟรีๆแถมพวกเขาเนี่ยยังพาเด็กๆในชุมชนมาเล่นเบสบอลที่สนามกีฬาของจริงเด็กๆที่ไม่เคยเห็นนั้นก็ตื่นตาตื่นใจไม่ต่างจากผู้ใหญ่ที่อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจ และหลังจากที่ happy ดีด้ากันอยู่ดีๆชาลีที่กลับมาถึงก็เห็นว่าเมเรียลเนี่ยโยนเสื้อผ้าของเขาลงมาข้างล่างชาวบ้านเลยเอาข่าวให้เขาดูว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยลงข่าวว่าเขากับสาวเสิร์ฟเนี่ยไปแจกเงินซื้อตั๋วรถไฟฟรีพอเห็นอย่างนั้นเนี่ยชาลีก็เลยขึ้นมาอธิบายให้แมเรียลฟังแต่เธอนั้นก็ไม่ยอมฟังอะไรสักอย่างบอกว่าเธอเนี่ยรับไม่ได้ที่ต้องมีสามีหน้าบุญอย่างนี้และต้องการจะหย่ากับเขาเดี๋ยวนี้ มาที่อีวอนที่กลับมาเห็นว่าอดีตสามีของเธอนั้นอยู่ในห้องและพยายามจะมาขอเธอคืนดีแต่พอเห็นว่าเธอนั้นไม่ยอมเขานั้นก็เลยขอเงินเธอซึ่งเธอที่รำคาญนั้นก็เลยเก็บกระเป๋าไปนอนที่อื่นและขู่จะแจ้งความถ้าไม่รีบออกไปจากห้องเธอ จากนั้นอีวอนนั้นก็มาพักที่โรงแรมสุดหรูซึ่งพนักงานนั้นก็ดูเหมือนจะจำเธอได้แถมในตอนนั้นเธอนั้นก็ได้เห็นว่าชาลีเนี่ยก็หอบเสื้อผ้ามาที่นี่เหมือนกันชาลีเนี่ยก็รีบบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งโดนภรรยาบอกเลิกมาสดๆร้อนๆ และหลังจากแยกย้ายกันเข้าห้องใครห้องมันอีวอนได้เห็นความหรูหราของโรงแรมก็มาขอบอกชาลีด้วยความตื่นเต้นและเขานั้นก็ชวนเธอให้อยู่ต่อที่นี่กับเขาซึ่งทั้งสองนั้นก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันและกลายเป็นคนโสดทั้งคู่เลยตัดสินใจจุ๊บกันเป็นครั้งแรก เช้าวันต่อมาพ่อออกมาจากโรงแรมทางสองนั้นก็กลายเป็นข่าวหาว่าพวกเขาเนี่ยมาแอบเล่นชู้พ่อรักกันที่โรงแรมแห่งนี้และพอเห็นว่าข่าวกำลังดังเมเรียวนั้นก็ได้โอกาสฟ้องหย่ากับชาลีทันที และพอเขาเนี่ยได้เจอหน้าอดีตเมียสุดโลภก็ได้เห็นว่าเธอเนี่ยบิ๊กบึ้มขึ้นมากและเขาที่แมนๆอยู่แล้วเนี่ยก็เลยบอกทนายว่าเขาเนี่ยจะยกทรัพย์สินที่เหลือทั้งหมดให้กับเธอไปแต่เธอนั้นก็มองว่ามันเนี่ยเป็นแค่เศษเงินเพราะเธอเนี่ยจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายที่ถูกรางวัลคืนทั้งหมดเป็นเงินจำนวน4ล้านเหรียญชาลีที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็มองว่าเธอทำเกินไปแต่เมเรียวนั้นก็ไม่สนใจบอกว่าให้ไปเจอกันที่ศาลเท่านั้นและตั้งแต่ชาลีไม่มีเงินไม่มีบ้านเขานั้นก็ต้องมาอาศัยอยู่ที่บ้านเพื่อนชั่วคราวไปก่อน ตัดมาในวันพิจารณาคดีวันแรกทนายของชาลีนั้นก็ซักถามเมเรียวว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอให้ชาลีไปซื้อเลขวันครบรอบวันที่27ไม่ใช่หรือไงแต่เธอนั้นก็โกหกหน้าด้านๆว่าเธอน่ะสั่งให้เขาไปซื้อเลข26ก่อนจะแต่งเรื่องว่าพ่อเธอเนี่ยเข้าฝันมาบอกเลขและพอถึงตาของชาลีให้การทนายของแมเรียวนั้นก็ถามคำถามชี้นำจะทำให้เขาเนี่ยเป็นฝ่ายหลุดปากตอบว่านอกใจภรรยาให้ได้แถมพออีวอนเนี่ยให้การก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยชอบชาลีด้วยใจจริงไม่ได้เกี่ยวกับเงินรางวัลอะไรทั้งนั้นแต่ทนายของเมเรียวนั้นก็ขานบอกว่าแต่เธอเนี่ยยังไม่หย่ากับสามียังไงก็คือชู้อยู่ดีข่าวนั้นแหละข่าวนั้นก็เริ่มโจมตีหาว่าชาลีเนี่ยแอบเล่นชู้และตบตีภรรยาซึ่งสุดท้ายศาลนั้นก็ได้ตัดสินรับฟ้องหย่าครั้งนี้เมเรียวจึงเป็นฝ่ายชนะคดีทำให้ชาลีกับอีวอนเนี่ยต้องคืนเงิน4ล้านให้กับเธออีวอนเนี่ยก็รู้สึกผิดที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำลายชีวิตของชาลีและเธอนั้นก็วิ่งหนีไป ส่วนชาลีที่ต้องการเจอเธอเนี่ยเขาก็มาหาเธอที่บ้านแต่ก็ไม่เคยเจอเธอเลยสักวันจนวันหนึ่งเขานั้นก็มาที่คาเฟ่และเห็นว่าเธอเนี่ยอยู่ที่นี่จริงๆซึ่งเธอที่ไม่อยากทำลายชีวิตเขาเนี่ยเลยไล่เขาไปและบอกว่าเขาเนี่ยไม่ควรแบ่งเงินให้เธอตั้งแต่แรกซึ่งชาลีที่เห็นเธอร้องไห้เลยถามว่าแต่เธอเนี่ยมั่นใจว่าอยากให้เขาไปเนี่ยเขาก็จะไปแต่ถ้าเธอเนี่ยต้องการให้เขาอยู่เราเนี่ยก็จะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันซึ่งอีวอนที่รักเขาไปแล้วเนี่ยก็ขอให้เขาเนี่ยอยู่กับเธอที่นี่ก่อนจะโอบกอดเขาเอาไว้ซึ่งเธอที่แคร์สายตาคนอื่นเลยชวนชาลีเนี่ยไปตั้งหลักกับเธอที่เมืองอื่นแต่ในตอนนั้นก็มีชายเร่ร่อนเนี่ยมาขอกินข้าวฟรีทางคู่ที่ใจบุญเนี่ยเลยปิดร้านและทำอาหารให้เขากินแต่พอกินเสร็จชายคนนั้นเนี่ยแอบถ่ายรูปทั้งคู่เพราะที่จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นนักข่าวจากสำนักพิมพ์นิวยอร์กโพสต์นั่นเอง และในวันรุ่งขึ้นชายเร่ร่อนที่ปลอมตัวมาเป็นนักข่าวเนี่ยก็เอาข่าวของพวกเขาเนี่ยไปตีพิมพ์ขึ้นพาดหัวข่าวความใจบุญของทั้งสองที่ช่วยเหลือคนอื่นบริจาคของกินให้กับคนเร่ร่อนในวันที่พวกเขาเนี่ยไม่มีเงินกันสักเหรียญส่วนอีวอนกับชาลีที่ยังไม่เห็นข่าวเนี่ยก็เตรียมตัวจะเดินทางไปอยู่ที่อื่นและเธอที่ขอแวะเข้ามาบอกลาคาเฟ่ที่กำลังจะโดนธนาคารยึดแต่พอเข้ามาข้างใน ทางสองนั้นก็ได้เห็นจดหมายจำนวนมหาศาลที่เขียนมาให้กำลังใจทั้งคู่พร้อมกับเงินช่วยเหลือคนละเล็กคนละน้อยแถมบางคนที่ได้รับความช่วยเหลือจากทั้งคู่ก็พากันตั้งกล่องบริจาคช่วยเหลือชาลีกับอีวอนกันอีกด้วยและทั้งสองนั้นก็ใช้เวลาอยู่หลายวันในการอ่านจดหมายทั้งหมดที่ส่งมาและรวบรวมเงินบริจาคทั้งหมดได้ 600,000 เหรียญมันเลยทำให้อีวอนเนี่ยมีเงินไปผ่อนคาเฟ่ของเธอต่อและทำเรื่องหย่ากับสามีจนสำเร็จจนได้ส่วนชาลีเนี่ยก็ยังคงทำอาชีพตำรวจที่เขารักที่สุดต่อไปและที่เดาไม่ผิดเนี่ยคือแมเรียลเนี่ยไปแต่งงานกับเศรษฐีคนนั้นแต่ก็เพิ่งมารู้ความจริงว่าเขาเนี่ยเป็นปลิงมาสูบเงินทั้งหมดตัวจนเธอเนี่ยก็ต้องกลับไปเปิดร้านทำผมที่ต่างเมือง และเมื่อชาลีกับอีวอนเริ่มตั้งตัวได้ทางสองนั้นก็ตัดสินใจแต่งงานกันและอวยพรให้ปาฏิหาริย์เนี่ยเกิดขึ้นกับทุกคนเหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นกับเธอและเขาและภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้สุดท้ายแล้วความดีเนี่ยมันก็มีค่ากว่าโชคดีเป็นไหนๆเพราะว่าโชคนั้นมันมีมามีไปแต่ความดีที่เราทำนั้นมันจะอยู่กับเราเสมอนะครับและภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 6.4 ดาวและหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคยอย่าลืมกดกลกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ